สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แปลงบอร์ดเครื่องซักผ้า hitachi ให้ดูกันครับว่าเขาแปลงยังไงนะครับ เพราะ ส่วนใหญ่ช่างเขาจะแปลง ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีกลไกเรื่อง เกี่ยวกับมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งรุ่นนี้จะเป็น4เส้นนะครับ เราจะตัดสีน้ำเงินออกนะครับ เราจะใช้แค่3เส้นนะครับ เส้นสีน้ำตาลนี่จะเป็น เส้น ปิดน้ำทิ้งครับ เอาไว้ปิดน้ำทิ้ง ปิดไม่ให้น้ำไหลออกครับ สีม่วง ไว้ ใช่หรือเปล่า สีม่วง เปิดนะครับ สีม่วงเปิดน้ำทิ้งเพื่อจะเดนน้ำทิ้งนะครับผม สีม่วง สีนี้ก็เป็นคอมมอนนะครับ ก็จะใช้ ทางมอเตอร์ เดนน้ำทิ้งที่เป็นสีน้ำตาลนะครับเราจะไปต่อใส่กับ ทางน้ำเข้านะครับผมโซลินอยด์ทางน้ำเข้านะครับ ปกติ ถ้า ไม่แปลงใส่ นี่ครับ ไฮไลท์ของเราก็คือจุดนี้นะครับ timer ตัวนี้นะครับ จะหน่วงเวลาเราจะตั้งหน่วงเวลาประมาณ3นาที เวลา ปั่นเดนน้ำทิ้ง ช่วงนั้น มันจะไม่มีเบรกระบบเบรกมันก็จะหน่วงไปเรื่อยๆ ปกติ บอร์ดเครื่องซักผ้าก็จะสั่งน้ำเข้า นะครับถ้าไม่หน่วงมันก็จะไปสลับเฟืองช่วงมอเตอร์ยังหมุน ช่วงหมุนอยู่มันก็จะทำให้เฟืองแตกนะครับอันนี้เฟืองคลัตช์จะแตก เราก็ทำแตกหลายครั้งนะครับจน ได้ไอเดียมาก็คือต้องใส่ timer ตัวนี้นะครับปรับประมาณ3นาทีนะครับหรือประมาณ2นาที40 50นาที50วิประมาณนี้2นาทีประมาณ นาทีกว่าๆหรือ3นาทีจะพอดีครับผมเผื่อเวลา ถังหนักมันก็จะหมุนนานนะครับ อันนี้ก็ต่อตามปกติทั่วไปครับผม line neutral เท่านี้แล้วก็ output ไป common นะครับตัวนี้ อันนี้ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งอันนี้น้ำเข้านะครับ น้ำเข้าอันนี้ก็จะไปต่อใส่ผ่าน timer ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจ่ายออกไป